นะ สวัสดีครับอยู่ครัวอีสานบ้านผมนี่ เจาะน้ำบาดาลครับ เจาะน้ำบาดาล ปลูกผักน้ำสวนตะฟอง กับสวนผัก ขนาดเจาะครับ สองนิ้วครับพอสองนิ้วพอหน้าสอง คาดว่าสิบ่เลิกแล้วครับนี่ประมาณ สิบกว่าเมตรก็น่าจะเห็นน้ำ ปีนี้แรงครับต้องเจาะน้ำใส่เองบ่มีน้ำหดผักน้ำประปาบ่พอใส่
มันเตะลูกกันเม็ด อ๋อคนนี้ ที่หกเมตรน้ำบอกดีบ่ โอ้น้ำบอกดีอยู่ อ๋อ
รถรถจออยู่บ้านเอง สุรินทร์ โอ้นายนาอยู่บ้านโคกสิงห์ รถจออยู่สุรินทร์ เพิ่นว่าถ้าจอบ่ออกน้ำเพิ่นบ่เอาเงินเพิ่นว่า เข้มก็บ่เอาถ้าน้ำเสียเพิ่นจังสิเอาเงิน คาดว่าสิลงไปประมาณหกเมตรแหละครับ หกเมตรถึงเจ็ดเมตร ตัวนี้ใช้เครื่องคูโบต้าครับ เป็นโต ทำกำลัง ตัวนี้เป็นระบบน้ำวนครับ ใช้น้ำแค่หล่อเลี้ยงให้มันเจาะง่าย เอายางมาใส่ เอายางมาใส่
ที่นี่มันใส่ทออย่าง ใส่ทออย่างโอ้มันใส่ นี่บอกที่มอทอขนาดนั้น
แมน
ไฮโล
เออนี่ละทอ สองนิ้วนี่แหละ
บ่แม่นซ้ำทอหัวกระโปดเฮานี่ล่ะ
แมนซ้ำกันนี่แหละ
ฮะ
แมน ซ้ำทอหัวข้าวโพดนี่แหละ
พื้นอยู่ทาง นี่ฮะเฮาเอาทอหัวกระโปดลง
บ่เพิ่นจะหาทอมาให้ ทอหัวข้าวโพดมันบาง
ได้จังเมตรละค่ะนี่ลงจังเมตร ว่าอันนี้เพิ่นสันข้างจังเม็ด แปดเมตร
แปด
กำลังหอดแปด
เริ่มจากแปด
ก็มาตัก
ตัวดัน
งานก็ถูก เอาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ยังก่อน
แถมไม่ต่ออีกอ่ะ เอาต้านมาลงแล้ว ที่รายการ เออ
ยกเล็กคือหัวคนไทยกล่อง
ไปมันดู
<laughs> ผู้ใดสนใจจอน้ำบาดาลนะครับนี่บ่อละพันหาบ่คือเท่าใดก่อน คือบ่อละพันหาคือสี่พันก่อน
สี่พัน
สี่พันโอ้ฟังผิดเนาะว่าจะพันหา แล้วแต่ขนาดของท่อด้วยครับท่อใหญ่กะแพงกว่านี้ ท่อน้อยกับราคานี่แหละครับสี่พันโดยประมาณ
ทำไมเอาเที่ยงอะไรมา เมื่อผ่ากัน อ๋อเปลวออกดีดีเอาล่ะ
ฮะ ออกดิ
เออออกดี
จ้าเมื่อไหร่มาเบิ่งในเขาเลย
เขาว่าออกดีค่ะเขาว่าน้ำกระใส น้ำกินแซ่บพร้อม ออกหลาย
เพราะมันได้ใส่งานเนี่ย
เอาเป๊ะจอที่ได้สิบหกเมตรเอง
ยามมีงานมีการ ใส่อยู่นั่นเลยวะ
เออไปปลูกข้าวโพดปลูกหยังได้เลยเรียบร้อยเขาว่า
เรียนพอมาปีเลย มันง่ายนะจี
อ่า
ก็นั่นแบบ
ฮะ จออยู่มุมตรงไหน ฮะ
เขาลงน้ำเลิกวันหมดบา
นี่เด้นี่คน บงการ
มีน้ำตัวฟอเขา